สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Focus Abroad รายการที่ให้ข้อมูลในทุกแง่มุมเกี่ยวกับเรื่องของการไปศึกษาต่อในต่างประเทศ หรือการไปเรียนเมืองนอกค่ะ
ค่ะ
ก็สำหรับในช่วง สี่ เดือนกว่าๆที่ผ่านมาเราอยู่ในช่วงของ Focus The Great ซึ่ง
Focus the Great ค่ะ
เรียกว่าเป็นการพูดคุยกันในเรื่องของประเทศ สี่ ประเทศที่ได้รับความนิยมจากน้องๆนักศึกษาคนไทยอยู่แล้ว
ค่ะ
เราได้ไปพูดคุยกันในเรื่องของข้อมูลทั่วไปเกี่ยวกับประเทศ เรื่องของสถาบันการศึกษาเรื่องของขั้นตอนเอกสารในการ
ใช่ค่ะ การสมัคร
สมัคร แล้วก็เรียกว่าการขอวีซ่า
วีซ่า ค่ะ
แล้วก็ในช่วงสัปดาห์ที่ สี่ ของการปิดท้ายแต่ละประเทศแล้วก็ไปพูดคุยกับศิษย์เก่าที่เรียกว่า
มีชื่อเสียง
มีชื่อเสียงประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานในปัจจุบันนะคะ ก็เรียกว่าซีรีส์นี้ก็เป็นซีรีส์ที่เรียกว่าสรุปข้อมูล
ค่ะ
สำคัญสำคัญมาให้ท่านผู้ชมได้ฟังค่ะ
ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เราจะนำใจความสำคัญสำคัญนะคะของแต่ละซีรีส์นะคะ มาสรุปรวมภายในอาทิตย์นี้อาทิตย์เดียวเหมือนได้ดูทั้งซีรีส์ที่ผ่านมา
ค่ะ อ่าฮะ ใครที่พลาดไปในช่วง
ใช่
สิบเจ็ด สิบแปด สัปดาห์ที่ผ่านมาก็มาดูสรุปในช่วงนี้
ใช่ค่ะแล้วเราจะไปรีวิวกันใน
ค่ะ
สอง ประเทศแรกก็คือประเทศจีน แล้วก็ประเทศเนเธอร์แลนด์กันค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันที่ประเทศจีนก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถามถึงจุดเด่นของการไปเรียนต่อที่ประเทศจีนค่ะ
ค่ะก็หลักๆถ้า จากที่คุยกับแขกรับเชิญ
ค่ะ
ดูจากข้อมูลนะคะเรียกว่าประเทศจีนถ้าเราบอกว่าจะไปเรียนต่อประเทศจีนอะไรที่เป็นจุดข้อได้เปรียบหรือข้อดีเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
หลักๆคือเรื่องภาษาจีน
ภาษาจีนมาอันดับหนึ่งเลย
อันที่หนึ่งเลยเพราะว่าทุกคนตอนนี้ก็มองว่าภาษาจีนนี่เรียกว่ามีความสำคัญ
ใช่ ให้ความสำคัญกับภาษานี้มาก
กับประเทศในส่วนของเอเชียจริงๆเรียกว่าของทั้งโลกล่ะ
ใช่แล้ว
เรียกว่าเป็นเป็นภาษาที่มีความสำคัญ
ค่ะ
สำหรับทั้งโลกแล้วและโดยเฉพาะในเอเชียที่เราจะก้าวประเทศไทยจะก้าวสู่ เอ อี ซี ด้วย
ใช่แล้ว
ผู้ปกครองโดยเฉพาะผู้ปกครองจะมองการไกลนิดหนึ่งก็หลายคนก็จะมองว่า ภาษาอังกฤษพื้นฐานเราจะมีบ้างอยู่แล้วในบ้านเราเพราะเราจะมีเรียนบ้างแต่ภาษาจีนเนี่ยส่วนใหญ่บางทีหลายคนจะไม่ได้เรียนเลยเขาก็มองเรื่องของประเทศจีนเพื่อไปเรียนภาษาจีนอาจจะไปเรียนเป็นหลักสูตรปริญญาตรีปริญญาโทแต่หลักๆเพราะเขามองว่าเราได้ภาษาจีน
ค่ะ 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 ใช่แล้ว ค่ะ
โดยอัตโนมัติกลับมาด้วยเพราะฉะนั้นภาษาจีนเนี่ยดิฉันว่า เป็นจุดแรกเลยที่เรียกว่าคนหลายคนเนี่ยมองว่าจะไปเรียนประเทศจีนนะคะ จุดเด่นอันที่สองคือเรื่องของค่าใช้จ่าย
ค่าใช้จ่าย
เพราะว่าเป็นประเทศในแถวๆบ้านเราอะนะเป็นเป็นส่วนของของเอเชีย
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะค่าใช้จ่าย
ค่าใช้จ่ายจะเรียกว่าจะถูกกว่าประเทศ เรามองว่าเมืองนอกอะนะ
ค่ะ
จะเรียกว่าประเทศจีนจะถือว่าอยู่ในอัตราค่าใช้จ่ายที่เรียกว่าย่อมเยา
ย่อมเยา
อืมนะคะแล้วก็จุดเด่นอันที่สามถ้ามองว่ามีสามอย่างเนี่ยอีกอันที่สามคงจะต้องพูดในเรื่องของหลักสูตรที่มีเปิดสอนมากกว่าเพราะว่าประเทศจีนเนี่ยบางคนจะไม่รู้ว่าไปประเทศจีนต้องไปเรียนเป็นหลักสูตรภาษาจีนอย่างเดียว
หลักสูตร ใช่ใช่บางคนคิดว่า
หลายคนจะไม่รู้
เรียนเป็นภาษาจีนหรือเปล่า
แล้วทุกคนก็จะถอยเลยเพราะว่าไม่มีพื้นฐานใช่ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยจากที่เราคุยกันไปในช่วงของ
ไม่มีพื้นฐาน <laughs> ใช่ใช่
ประเทศจีนสามสี่
ค่ะ
สัปดาห์เนี่ยมีหลักสูตรเยอะมาก
อืม
ที่เปิดสอนเป็นหลักสูตรภาษาอังกฤษ
ใช
อาจจะส่อนโดยอาจารย์คนจีนแต่ก็จะเป็นอาจารย์คนจีนที่ใช้ภาษาอังกฤษได้ค่อนข้างดีเพราะฉะนั้นน้องไปถึงเนี่ยน้องไม่ได้ว่าโหตายแล้วจะทำยังไงดีคือเราจะไม่ได้ไปเริ่มจากศูนย์
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
เราไปเรียนเป็นหลักสูตรภาษาอังกฤษแต่ภาษาจีนเนี่ย ใช้ในเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวัน แล้วก็มีการเรียนภาษาจีน เป็นวิชาภาษาจีนเนี่ยบรรจุอยู่เป็นวิชาที่จะเรียนอยู่ในแต่หลักสูตรอยู่แล้ว
ในหลักสูตร
เพราะฉะนั้นน้องก็จะได้ใช้การเรียนรู้เป็นภาษาจีน ในการใช้ชีวิตประจำวันส่วนใหญ่
ค่ะ
แล้วก็เรียนเป็นกิจลักษณะด้วยส่วนหนึ่ง
ค่ะแล้วสามเนี่ยก็จะได้เลยคือจะมีหลักสูตรที่หลากหลายมากๆที่เป็นหลักสูตรภาษาอังกฤษนะคะเป็นอินเตอร์
ใช่หลักสูตรที่เป็นภาษาอังกฤษ เข้าเริ่มต้นเรียนได้เลย ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วเราก็มาถึงประเทศต่อไปเป็นประเทศเนเธอร์แลนด์ตอนนี้รู้สึกว่ากำลังจะมาเลย
ค่ะ ใช่
ได้ยินมาแล้วแว่วๆมาละรู้สึกว่ากำลังจะได้รับความนิยม
อืม ใช่
มาก
คือเรียกว่าในอดีตที่ผ่านมา มีคนไปเรียนมาตั้งแต่
ๆนานแล้ว
สมัยไหนแล้วใช่
ค่ะ
แต่คราวนี้เรียกว่าอาจจะน้องๆคนไทยอาจจะไม่ทราบ
ไม่ทราบ
ใช่ เด็กไปเรียนยังไม่เยอะ
ค่ะ
แต่บอกว่าจุดเด่นหลักๆของประเทศเนเธอร์แลนด์เนี่ย
มีอะไรบ้าง
ถ้าจากที่เราพูดคุยกันแล้วก็คุยกับศิษย์เก่า จากที่เราค้นหาข้อมูล
ค่ะ
คุยกับหน่วยงานที่ทำเรื่องโปรโมทการศึกษาต่อต่างประเทศเนเธอร์แลนด์เนี่ยค่ะหลักๆเลยประเทศเนเธอร์แลนด์หลักสูตรที่เรียนเป็นหลักสูตรภาษาอังกฤษ
เป็นหลักสูตรภาษาอังกฤษ
ซึ่งบางคนจะไม่รู้จุดเด่นอืม
ไม่ทราบนึกว่าไปเรียนเป็นภาษาดัช
ใช่ นึกว่าจะต้องภาษาดัตช์ตายละศูนย์เลย ก็เลยไม่คิดเลยเรื่องของการจะไปเรียนต่อที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ซึ่งจริงๆไม่ใช่
ใช่ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ
เป็นหลักสูตรภาษาอังกฤษแล้วคนเนเธอร์แลนด์เนี่ยหลายคนไม่รู้คนเนเธอร์แลนด์พูดภาษาอังกฤษได้เรียกว่า
ดี
แทบทุกคน อืมคือจะบอกว่ามีแต่เฉพาะคนมีความรู้ถึงจะพูดภาษาอังกฤษได้ดีหรือเปล่าไม่ใช่
ใช่
แทบจะทุกคนจะพูดภาษาอังกฤษได้
อืม
เราเดินไปตามท้องถนนเนี่ยค่ะเราอาจจะ
ซื้อผักซื้อปลาอะไรอย่างนี้
ใครจะอ่าบางทีเขาจะพูดภาษาดัชก่อน
ค่ะ
แต่ถ้าเราพูดภาษาอังกฤษกลับไปเมื่อไหร่เนี่ย
ถ้าเขารู้ว่าเราเป็นต่างชาติ
เขาจะพูดภาษาอังกฤษกลับมาทันที แล้วก็พูดแบบดี
อืมค่ะ ใช่
คือไม่ใช่ว่าภาษาอังกฤษที่ตอนรับฟังไม่รู้เรื่องไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเรียกว่าหลายคนจะไม่ทราบนี่เป็นจุดเด่นหลักเลยของประเทศเนเธอร์แลนด์เพราะว่า
ก็คือการเรียนการสอนใช้ภาษาอังกฤษ
ใช่เหมือนกับเราไปเรียนในประเทศที่ใช้ภาษาอังกฤษเลยนะคะ
นะคะ อืมค่ะ
อันที่สองอาจจะเป็นเรื่องของคุณภาพชีวิตแล้วก็รูปแบบของชีวิตนักศึกษาในประเทศเนเธอร์แลนด์มากกว่า ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเรียกว่าเป็นจุดเด่นสำหรับทุกคนไหมคงไม่ใช่ แต่จะเป็นจุดเด่นหรือจุดที่ผู้ปกครองชอบ นั่นคือความไม่ยุ่งยากไม่ยุ่งเหยิงเท่าไหร่ของของประเทศเขา
ค่ะ
เรื่องของความเจริญ เรื่องของคน เรื่องของความขนาดของเมือง ความใหญ่ของเมืองความเจริญ ตรงนี้เนี่ยจริงๆถ้าเทียบกับประเทศอื่นๆ ถึงแม้เขาจะอยู่ในยุโรป แต่ว่าด้วยความที่เขาอนุรักษ์อะไรหลายๆอย่าง เขาจะไม่ได้ฟู่ฟ้าอะไรขนาดนั้น เพราะฉะนั้นจริงๆ
อืม
รูปแบบการ
สบายมาก
ใช้ชีวิตของนักเรียนนักศึกษาเนี่ยสบายๆ
ค่ะ
ผู้ปกครองจะมองว่าคุณภาพชีวิตดี อากาศดี
ไม่เร่งรีบไม่ยุ่งยาก
ใช่ ไม่ได้ต้องเบียดกัน
อือหือ
อัดกันเข้าไปในรถไฟที่ว่าจะต้องวิ่งไปใช่เพราะที่นี่จะเน้น
เพราะเห็นปั่นจักรยาน น่ารักมาก
มีตังค์ซื้อรถแต่ไม่ได้ขับรถ
ค่ะ
ไม่มีความจำเป็นต้องขับรถเขาก็จะปั่นจักรยานกัน จะบอกว่าเอ้ยคนทำไมไม่ซื้อรถเขามีรถแต่ว่าเขาเอาไปขับไกลๆไงเวลาจะไปโรงเรียนจะไปทำงาน
อืม เป็นการรักษาทรัพยากรธรรมชาติ
ใช่ใช่ไม่เปลืองน้ำมันแล้วก็รักษาสภาพแวดล้อมของประเทศก็ด้วย เพราะฉะนั้นผู้คนที่นี่จะเรียกว่าน่ารักแล้วก็เนี่ยทำให้สภาพแวดล้อมรูปแบบชีวิตนักศึกษา
ค่ะ มีความสุขเนาะ
คุณภาพชีวิตออยู่แบบสบายๆไม่เร่งรีบไปอย่างที่บอกว่าคนบางคนจะชอบแบบนี้คือเขาไม่ชอบความยุ่งเหยิงหรือความเร่งรีบตลอดเวลานะคะคราวนี้ข้อที่สาม
happy ค่ะ
ก็จะเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายจุดเด่นจริงๆเพราะว่าโอเคเป็นหนึ่งในประเทศที่อยู่ในกลุ่มยุโรป
อืม ค่ะ
เงินจะใช้เป็นเงินยูโรเพราะว่าอยู่ในกลุ่มแต่ว่าด้วยความที่เขาอยู่ตรงกลางของยุโรปเลยแล้วก็เรียกว่า
ยูโรนะคะ
ความเจริญอาจจะยังไม่ได้เยอะมากเท่ากับอังกฤษ
ค่ะ
ไม่ได้ใหญ่ขนาดเมืองไม่ได้ใหญ่ขนาดเท่าอังกฤษเพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายมันมันถูกลงตาม ตามตามตัวอยู่แล้วตามอัตราส่วนเพราะฉะนั้น
ค่ะ
คุณก็ยังหาอะไรทุกอย่างเหมือนกับที่หาได้ในประเทศใหญ่ๆแต่ค่าใช้จ่ายในการที่จะเช่าบ้าน
ค่ะ
อาหารหรือค่าใช้จ่ายในการเดินทางค่าเล่าเรียน จะถูกกว่าประเทศที่อยู่ในกลุ่มประเทศยุโรปอื่นๆหรือถ้าเราพูดง่ายๆเราจะเทียบกับประเทศอังกฤษอะ
อื ม อ่ะ
อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยก็จะถูกกว่า
ค่ะ
เนื่องจากประเทศเขาขนาดเล็กกว่าความเจริญเขาอาจจะยังไม่ถึงขนาดนั้นอ่าเพราะฉะนั้นก็เรียกว่าเราเราก็ได้ประหยัดค่าใช้จ่ายไปแล้วถ้าน้องๆที่จะต้องไปเรียนนานเนี่ย
ค่ะ
ก็มีผลพอสมควรเพราะว่าค่าเทอมถ้ามองหลักสูตรปริญญาตรีเนี่ยค่าเทอมจะถูกกว่าประเทศอังกฤษเยอะ
อื
อืมก็เกือบเกือบครึ่งแล้วถ้าเป็นปริญญาโทก็จะถูกกว่าก็หลักแสนค่ะและค่าครองชีพอีกล่ะ
ม อืม
ของการใช้ชีวิตอยู่ทั้งปีเนี่ยก็จะเรียกว่าประหยัดได้พอสมควรเลยถ้าเรียนระยะเวลานานค่ะ
ค่ะ ค่ะนั่นก็คือจุดเด่นของประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ
ค่ะ
หนึ่งเลยก็คือหลักสูตรที่สอนเป็นภาษาอังกฤษนะคะซึ่ง
แล้วก็คนใช้ภาษาอังกฤษด้วย
ใช่สองก็คือชีวิตความเป็นอยู่ของนักศึกษาที่สบายๆนะคะแล้วก็
อืม อ่าคุณภาพชีวิตดีใช้คำว่าคุณภาพชีวิตดี
ใช่ คุณภาพชีวิตดีและสามนะคะก็เป็นเรื่องค่าใช้จ่าย
อือฮึ ใช่
ที่ถูกกว่าประเทศอื่นในยุโรป
ย่อมเยากว่า ค่ะ
นะคะค่ะแล้วนี่ก็เป็นจุดเด่นๆนะคะของประเทศจีนแล้วก็ประเทศเนเธอร์แลนด์เดี๋ยวช่วงหน้านะคะเราไปรีวิวประเทศอังกฤษแล้วก็ประเทศอเมริกากันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการนะคะเบรกนี้นะคะเราจะมารีวิวประเทศอังกฤษแล้วก็ประเทศอเมริกากันนะคะสองประเทศยอดนิยมเลยอันนี้
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นประเทศยอดนิยมมายาวนานมาเริ่มแรกกันที่ประเทศอังกฤษ
ค่ะ
มีจุดเด่นอะไรบ้างคะสำหรับน้องๆที่จะไปศึกษาต่อที่ประเทศอังกฤษ
ค่ะก็ จุดแรกน่าจะเป็นเรื่องของภาษาอังกฤษมากกว่าคือคนที่ตัดสินใจจะไปเรียนต่อประเทศอังกฤษเนี่ย
อืม ค่ะ
ความคิดแนวความคิดแรกคือโอเคเป็นหลักสูตรเรื่องของภาษาอังกฤษเพราะว่าประเทศอังกฤษคือ
ภาษา
ผู้คิดคิดค้น
คิดค้น
ภาษาอังกฤษอยู่แล้วก็เรียกว่าทุกคนก็จะมองว่าการไปเรียนประเทศอังกฤษคือไปเรียนที่ประเทศ
ค่ะ
กำเนิดภาษาอังกฤษเจ้าของภาษาจริงๆนะคะซึ่งโอเคภาษาอังกฤษน้องๆเขาได้อยู่แล้วถ้าไปเรียนที่นั่นถูกไหมคะคราวนี้เรียกว่ามุมมองคนไม่เหมือนกันแต่ว่าหลายคนที่ตัดสินใจไปประเทศอังกฤษไม่ไปประเทศอื่นเนี่ยเพราะเขามองว่าเขาไปเรียนที่ประเทศที่เป็นต้นแบบต้นฉบับของประเทศอังกฤษภาษาอังกฤษจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นนี่น่าจะเป็นจุดเด่นจุดแรกนะคะคราวนี้จุดเด่นอันที่สองอาจจะเป็นเรื่องของหลักสูตรระยะเวลาการเรียนมากกว่าเพราะว่า
เจ้าของภาษา ค่ะ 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 อ๋อ
น้องๆทุกคนน่าจะทราบการเรียนปริญญาโท
ค่ะ
ที่อังกฤษเนี่ยคือตลาดบ้านเราเนี่ยค่ะเรียกว่าน้องๆจะไปเรียนต่อเมืองนอกเนี่ยโอเคมีทุกระดับชั้นตั้งแต่มัธยมต้นมัธยมปลายจนถึงปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่จะเป็นน้องที่จบปริญญาตรีบ้านเรา
อือฮึ
แล้วไปต่อปริญญาโท
ค่ะ
แล้วก็ประเทศอังกฤษเนี่ยจุดเด่นของเขาเลยซึ่งจะต่างจากประเทศอื่นนะคะก็จะเป็นเรื่องของหลักสูตรและปริญญาโทจะใช้เวลาการเรียนหนึ่งปี
หนึ่งปี
คำว่าหนึ่งปีคือสิบสองเดือนแต่ว่าเวลาเราพูดกันเป็นปีมันก็คือหนึ่งปีใช่ไหมคะเวลาเราไปเรียนที่ประเทศอื่นเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่มีที่ว่าเรียนจบได้ภายในหนึ่งปี
ค่ะ อืม
หลายคนก็เลยมองเหมือนกับว่าเรา
สองปีครึ่ง
ใช่สองปีปีครึ่งสองปีเนี่ยอ่าแล้วแต่ประเทศเรียกว่าประเทศนี้เลยเป็นจุดเด่นของเขาว่าประเทศเขาหลักสูตรปริญญาโทของเขาเนี่ยพูดตามตรงอัดแน่นเอียด
ใช่ อือหือ
แต่ว่าใช้เวลาหนึ่งปีในการเรียน
เรียนจบได้ในหนึ่งปี
ถ้าหลักสูตรปริญญาตรีส่วนใหญ่ก็ใช้เวลาสามปี
สามปี
บ้านเราก็จะเป็นสี่ปีเพราะฉะนั้น
ใช่
มองในเรื่องของระยะเวลาการเรียนบางคนก็จะมีความรู้สึกว่าแทนที่จะใช้เวลาสองปีแล้วก็ใช้เวลาปีเดียวดีกว่า
อื
เป็นหลักสูตรปริญญาโทเหมือนกันอันนี้จะเป็นเรียกว่าเป็นจุดเด่นหรือข้อแตกต่าง
ม ค่ะ
ของประเทศอังกฤษเมื่อเราเปรียบเทียบกับประเทศอื่นนะคะ
ค่ะ
คราวนี้ อันที่สามน่าจะเป็นเรื่องของ ความหลากหลายของมหาวิทยาลัยความมีชื่อเสียงของมหาวิทยาลัย
ค่ะ
คือเรียกว่าสถาบันการศึกษาที่นู่นเนี่ยมหาวิทยาลัยมีอยู่ร้อยกว่าแห่ง
อือหือ
เราก็ชินชินกันชื่อกันอยู่เยอะมีออกฟอร์ดมีเคมบริดจ์
ค่ะ ค่ะ
มีอิมพีเรียลมี แอล เอส อี ซึ่ง ด้วยเหตุที่ว่ามีคนไทยไปเรียนต่อที่ประเทศอังกฤษมาเป็นเวลานานมากแล้วเพราะฉะนั้นเราก็จะมีญาติพี่น้อง
ค่ะ
เพื่อนคนรู้จักที่ไปเรียนที่ประเทศนี้มาเพราะฉะนั้น เขาก็จะอ้างอิงถึงเรื่องของสถาบันการศึกษาที่จบแล้วก็
อื
ชื่อของมหาวิทยาลัยที่เรียนจบมาเนี่ยก็คุ้นหู
ม คุ้นหู
เวลาเราจะไปไหนที่เราคุ้นหูเราจะไปเรียนต่อที่ไหนที่เราคุ้นหูกับชื่อของสถาบัน
ค่ะ
เราก็จะรู้สึก ไม่ได้รู้สึก ตื่นเต้นหรือ
ค่ะ
แตกต่างมากเราก็จะรู้สึกว่าเออมีความคุ้นเคยกับมันเพราะฉะนั้นชื่อของมหาวิทยาลัยที่นู่นเนี่ยคุ้นหูอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็ความหลากหลายของมันจะมีค่อนข้างเยอะหลักสูตรที่เปิดสอนเนี่ย โหเยอะมากเรื่องของความหลากหลายของหลักสูตรนะคะเรียกว่าบางทีบางประเทศเนี่ยบอกได้เลยว่าหลักสูตรด้านบริหารคนที่เรียนคือเรียน
ค่ะ
เอ็ม บี เอ
อืม
แล้วไป major อะไรก็ว่าไปมีชื่อหลักสูตรมีชื่อเดียวแต่อังกฤษเนี่ยข้อดีข้อเด่นของเขาเลยคือชื่อหลักสูตรเขาจะละเอียดมาก
ค่ะ อ่าฮะ
เลือกไปเลยตั้งแต่เริ่มว่า
ค่ะ
มันไม่ใช่ว่าเลือกว่า major อะไรละเลือกว่าจะเรียนอะไรคือเหมือนกับเจาะ major ตั้งแต่เริ่มต้นไปเลยเพราะฉะนั้นเขาจะซอยหลักสูตรออกมาเป็นหลักสูตรเล็กๆเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วน้องๆก็เรียกว่าหาง่าย เลือกง่ายแทนที่ว่าเราจะไปหาว่าเออเราจะต้อง major อะไรเนี่ยเราก็เลือกไปเลยว่าเราจะเรียนหลักสูตรอะไรอันนี้จะเป็นสามข้อหลักๆมากกว่าที่เป็นจุดแตกต่างของอังกฤษเมื่อเทียบกับประเทศอื่นค่ะ
ค่ะ ข้อหลัก ค่ะ ก็คือข้อแรกก็คือเรื่องของภาษาอังกฤษนะคะที่
ภาษาอังกฤษอืมต้นแบบ
เขาจะอยากไปเรียนที่เจ้าเอ่อประเทศของเจ้าของภาษา
ของ ใช่ ใช่
นะคะ
ค่ะ
ค่ะ ข้อที่สองก็คือเรื่องของระยะเวลา
ระยะเวลาการเรียนซึ่งดูเหมือนจะ
ใช่
น้อยกว่าประเทศอื่น
ใช่ค่ะ แล้วก็อันที่สามก็คือเป็นชื่อเสียงของมหาวิทยาลัยแล้วก็หลักสูตรที่หลากหลายมากๆนะคะ
แล้วก็ความหลากหลายใช่ ค่ะ
เรามาต่อกันที่ประเทศสหรัฐอเมริกา
ค่ะ
ค่ะ มีจุดเด่นอะไรบ้างคะที่ประเทศนี้
คือสหรัฐอเมริกาเนี่ย ก็ใกล้เคียงกับประเทศอังกฤษคือเรามีญาติพี่น้อง
ค่ะ
คนรู้จักมากมายที่เคยไปเรียนแล้วที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเพราะฉะนั้นข้อมูลเกี่ยวกับประเทศ
ค่ะ
เราจะมีความคุ้นเคยค่อนข้างเยอะเราชินอยู่แล้วชื่อรัฐอะไรชื่อเมืองอะไรเรามีญาติอยู่ที่เมืองนี้ความคุ้นเคยในเรื่องของชื่อเมืองชื่อเรื่องของชื่อรัฐเรื่องของสถาบันการศึกษาเนี่ยทำให้คนไทย
ค่ะ
น้องๆหลายคนก็อยากจะไปเรียนที่นั่นบางทีก็ไปพักอยู่กับญาติบ้าง
อืม ค่ะ
อันนี้จะเป็นจุดที่เรียกว่าน้องๆหลายคนตัดสินใจไปประเทศนี้เพราะมีคนรู้จักอยู่ที่นี่หรือมีความคุ้นเคยกับชื่อของเมืองหรือชื่อของรัฐในประเทศนี้นะคะเพราะฉะนั้นเรียกว่า
อ่าฮะ ค่ะ
หลายคนบางทีแทบจะไม่ได้เลือกอะไรเลยอ่ะมันมีตัวเลือกมาอยู่แล้วว่าจะต้องไปเรียนที่ไหนที่ไหนเพราะฉะนั้นเหมือนกับไม่ต้องเลือกไม่ต้องนึกถึงประเทศอื่นเลยนะคะอันที่สองอาจจะเป็นเรื่องของความหลากหลายของ
ดูจากชื่อเอา อ่ามีญาติอยู่อะไรก็ว่าไป ค่ะ
ทุกอย่างประเทศอเมริกาใหญ่มาก
อย่าง ค่ะ
คือเราพูดถึงอังกฤษเนี่ย ก็ประเทศที่มีคนสักเจ็ดสิบกว่าล้าน
ค่ะ
อ่าเราพูดถึงประเทศออสเตรเลีย เราก็จะมีคนอยู่สิบกว่าล้านไม่ถึงยี่สิบล้านแต่ประเทศอเมริกาเนี่ย มี มีคนน่าจะประมาณสองร้อยแปดสิบหรือสองร้อยเก้าสิบล้าน
ค่ะ
แล้วก็ประเทศใหญ่มากคือถ้าเรามองในแผนที่ก็จะเป็นแผนที่ใหญ่มากคือประเทศไทยยังเล็กกว่ารัฐหนึ่งของเขาเลยเพราะฉะนั้น
อืม
พอเราพูดถึงพื้นที่ขนาดใหญ่ขนาดนั้น คนจำนวนขนาดนั้นเนี่ย เราเลือกได้หมดเราอยากจะไปเรียน รัฐหรือสถาบันที่อากาศร้อน
อือฮึ
อากาศเย็น
ค่ะ
อยากเรียนที่ในเมืองนอกเมืองสถาบันการศึกษาแบบรัฐบาลแบบ เอกชนค่าใช้จ่ายเท่านี้ สูงติดดินหรือสูงติดฟ้าเนี่ย
อืม
ตรงนี้เราจะมีทางเลือกในเรื่องของสถาบันการศึกษาเรื่องค่าใช้จ่าย
ค่ะ
เรื่องภูมิอากาศเรื่องชื่อเสียงของมหาวิทยาลัยเนี่ยครบ อยากอยู่ตรงไหน
เรียกได้ว่ามีความหลากหลายในทุกอย่าง
มีความใช่อยากเรียนแบบไหนเนี่ย
มี
ควานหาได้
อือฮึ
ด้วยความที่เขามีอยู่เยอะมากมหาวิทยาลัยหลายพันแห่ง
ค่ะ
คือเราเราพูดถึงประเทศอังกฤษที่ผ่านมามันจะมีอยู่ร้อยกว่ามหาวิทยาลัย
ใช่ อันนี้จะเยอะมาก
ที่นี่มีเป็นพันใช่คือมีเยอะมากเพราะฉะนั้นถึงได้บอกว่า ถ้าจะไปอเมริกาข้อดีก็คือเราเปลี่ยนได้เราเลือกได้ค่อนข้างเยอะอยากได้แบบไหนจะมีเลือกใช่
อ่าฮะ ตัวเลือกเยอะ
นะคะ ความหลากหลายของทาง
ทุกอย่าง
หลักสูตรสถาบันทุกอย่างแล้วคราวนี้ หลักๆอีกเรื่องหนึ่งที่เรียกว่าทำให้อเมริกาเรียกว่าแตกต่างจากที่อื่นคือเรียกว่าความความมีชื่อเสียงของสถาบัน
อืม ค่ะ
คือก็เลี่ยงไม่ได้ประเทศอเมริกามีสถาบันการศึกษาเยอะสุด
ค่ะ
จำนวนสถาบันเนี่ยน่าจะมีเยอะสุดใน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 ประเทศเมื่อเทียบกับประเทศอื่น
ค่ะ
สถาบันการศึกษาที่ดังๆติด top ของ World University Ranking หรือสถาบันที่เรียกว่ามีผลงานวิจัยหรือมีศิษย์เก่าที่จบออกมาและประสบความสำเร็จ
ค่ะ
ต้องมีจำนวนเยอะกว่า
อืม
เพราะฉะนั้นคนก็จะคุ้นเคยกับชื่อเสียงของบิลเกตบ้าง
ค่ะ
คือคนอเมริกันที่มีชื่อเสียงเนี่ยเขาก็ต้องเรียนในประเทศเขาอะส่วนใหญ่
อือหือ
แล้วพอออกมาเป็นชื่อเสียง ก็จะเรียกว่าคนก็จะคุ้นหู
ค่ะ
คุ้นกับชื่อของสถาบัน
ค่ะ
มากขึ้น เพราะฉะนั้นตรงนี้ความมีชื่อเสียงของสถาบันเป็นเป็นแม่เหล็ก
อือหือ
อันหนึ่งที่ดึงดูดทำให้คนอยากจะไปเรียนที่นั่น เข้าเรียนได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าจุดแรกทำให้เขาเลือกไปเนี่ยใครๆก็อยากเข้าไปเรียนสถาบันที่มีคนมีชื่อเสียง
ค่ะ
เรียนจบมานะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้น่าจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่เรียกว่า
ค่ะ
ทำให้น้องๆนักศึกษาคนไทยตัดสินใจเลือกไปเรียนต่อที่ประเทศอเมริกา
อ่ะ ค่ะ งั้นเราก็สรุปหลักๆของประเทศอเมริกานะคะ ที่น่าสนใจก็คือหนึ่งเลยเนี่ยเป็น
ค่ะ
ความที่มีญาติอยู่ มีคนรู้จักนะคะทำให้เราจะต้องไปที่นั่น
ใช่เรียกว่า ความสัมพันธ์ที่มีมีกันยาวนานใช่ความคุ้นเคยอือฮึ
ความสัมพันธ์ที่มีมานาน นะคะ ใช่ สองเลยก็คือความหลากหลายในทุกๆอย่าง
ทุกเรื่องใช่
ทุกเรื่องนะคะ แล้วก็สามเนี่ยเป็นความมีชื่อเสียงของสถาบันการศึกษา
สถาบันการศึกษาใช่ค่ะ
นะคะ แล้วก็ในสัปดาห์นี้นะคะ
ก็
เราก็ได้สรุปรวมทั้ง สี่ ประเทศ ทั้งซีรีส์ของเราที่ผ่านมา Focus The Great นะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นประเทศจีน ประเทศเนเธอร์แลนด์ประเทศอังกฤษแล้วก็ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ
เนเธอร์แลนด์ ประเทศอังกฤษ ค่ะก็ท่านผู้ชมก็คงได้รับฟังข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อการตัดสินใจไปพอสมควรนะคะเราอย่างที่เกริ่นไว้ตอนแรกเราเราให้ข้อมูลแล้วเราก็พาไปพูดคุยกับศิษย์เก่า
ค่ะ ค่ะ
ที่ประสบความสำเร็จการทำงานไปดูมุมมองเขาเราได้ไปฟังมุมมองหรือประสบการณ์ของเขาตอนที่เขาไปเรียนต่อในต่างประเทศ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
และสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะคะ ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ สามารถติดต่อเรามาได้ที่ศูนย์แนะนำศึกษาต่อต่างประเทศ ProInterEd ค่ะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ สอง หก ห้า แปด ศูนย์ เจ็ด สาม ศูนย์ นะคะ อีเมลที่ info at prointered dot com ค่ะ และอีก สอง ช่องทางที่เราสามารถติดต่อกันได้นะคะ Facebook ไปที่ facebook dot com slash prointered และ Twitter ที่ at prointered ค่ะ
ก็สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายในการปิด่ท้ายสัปดาห์หน้าเราจะเริ่มต้นซีรีส์ใหม่
ใช ค่ะ
ซึ่งพลาดไม่ได้นะคะเรามีอะไรที่น่าตื่นเต้นให้ติดตามอยู่สัปดาห์หน้าพลาดไม่ได้สัปดาห์นี้เวลาของเราทั้งสองคนหมดลงแล้วค่ะ
ค่ะ
ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ